ครูโอ
คุณโอว่าไงคุณโอว่าไงคะ
ครูบอกว่าให้ล้างจานเอง
ล้างจานเองอ๋อแล้วไงอีก
ล้างจานเองต้องฟอกกระดูก
เสร็จแล้ววางไว้ตรงไหน อ่า ใส่น้ำยาเยอะมั้งเนี่ยฟองเยอะเชียว พอแล้วลูกเดี๋ยวค่อยเอาไปตากแดด
มันโตแล้วต้องทำเอง
อืม
โอ้
อืม พอแล้วลูกเดี๋ยวค่อยไปตากแดดแล้วลูกวางไว้พอแล้วเปิดน้ำนานมันเปลืองน้ำ